ตะกี้เข้ามาก็เจอด่านที่ห้วยคุ้มนะคะ ตอนนี้เข้ามาก็เจออีกแล้วที่แยกเนวาดา เอ๊ะทำไมด่านมันถึงห่างกัน แค่ไม่กี่ กิโลเมตร มันเป็นด่านซ้อนหรือเปล่าคะ แล้วแบบนี้ จะก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่ประชาชนหรือเปล่าคะ เดี๋ยวชมกันก่อนนะคะ ขอชมนิดนึง เราจะไม่เข้าไปรบกวนนะคะ เราจะอยู่ นอกๆนะคะ ค่ะ
อยู่บ้านไหนอ่ะ
เห็นมีตั้งโต๊ะเปรียบเทียบปรับด้วยนะคะ เดี๋ยวขอชมนิดนึงค่ะ น้องเอกแคปหน้าจอด้วยนะคะ จะมีตรงตรงนี้เป็นสี่แยกนะคะ
มามาอะไรครับ น้องน้องมาเพื่ออะไร
อ๋อ น้องมา
มาเพื่ออะไรครับ
ชื่นชมด่านค่ะ
มาชื่นชม
ไม่ได้มารบกวนนะคะพี่
อ๋อ
ค่ะ
ก็ เอ่อรถน้องขับรถคันไหนมาครับ
รถน้องอยู่โน่นค่ะ
อยู่ตัวไหนครับ
พี่ไม่ต้องไปดูหรอกค่ะ มันเป็นรถส่วนตัวของน้อง
แต่มีใบอนุญาตเรียบร้อยไหมครับขับรถมาเนาะมี
มีค่ะต้องมีสิคะ
มี
ค่ะ
ใบอนุญาตคันไหนครับขอดูหน่อยครับ
ใบอนุญาตก็อยู่กับรถอยู่กับคนนี่แหละค่ะ
พาพี่ไปดู
พี่จะไปรถพี่ก็ต้องให้หนูไปด้วย
เดี๋ยวพี่ไปเองก็ได้
เดี๋ยวรอน้องก่อน อย่าเดินไปคนเดียวนะคะ อย่าเดินไป อย่าเดินไป โอเคนะคะ น้องคะ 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 น้อง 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 น้องมานี่ก่อน ตะกี้น้องโดนปรับเงินไหมคะ
ไม่ผมไม่มีตังค์ครับผมจะไปปรับที่โรงพัก
อ๋อค่ะ อันนี้เป็นออกใบสั่งใช่ไหมคะ พี่ขอดูหน่อยนะ โอเค น้องเอก
พี่แนะนำเดี๋ยวน้องระวังจะมีข้อความลงโซเชียลลงอะไรเด้อเดี๋ยวน้องมีนั้นเดี๋ยวน้อง
น้องเอกถ่ายรูปหน่อยนะคะ ค่ะ โอเคไม่เป็นไรค่ะ
เชิญเชิญ
อยู่มุมด้านโน้นก็มีนะคะ พี่อย่ามาถ่ายรูปน้องนะคะ
จะขอรถคันไหนครับ
ทะเบียนรถอยู่ไหน
เอายังไม่ได้มีความผิดอะไรนะคะ
ไม่ไม่ฮะอันนี้เป็นจุดตรวจนะจุดตรวจ
จุดตรวจจุดตรวจ
ตรวจก็น้องขับรถมาอยู่เนาะเมื่อกี้ขับรถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์มาครับ
ขับรถยนต์ค่ะ
ขับรถยนต์มาเนาะ
รถยนต์อยู่ไหนครับ
พี่อย่ามาถ่ายรูปน้องนะคะ
แล้วคุณถ่ายอะไรครับ
อันนี้เป็นประชาชนค่ะ
อันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
อ๋อ
เจ้าหน้าที่ตำรวจแต่น้องยังไม่ได้ทำผิด
ไม่ได้ทำผิดก็ไม่เป็นไรครับ
พี่อย่ามาถ่ายรูปน้องสิคะ
ก็ถ่ายแล้วครับตอนนี้ก็ถ่าย
ไม่ได้ถ่ายเลยครับพวกคุณถ่าย
ตอนนี้ก็ถ่ายอยู่
ถ่ายไม่ได้นะคะ
ทำไมล่ะครับ
น้องไม่อนุญาต
ถ่ายถ่ายแล้วครับถ่ายแล้ว
แล้วคุณก็ผมก็ไม่อนุญาตเหมือนกัน
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ครับ
คำสั่งของสตช.เขาให้ถ่ายได้
ถ่ายแล้วครับถ่ายแล้วครับ
เวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิบัติหน้าที่
ก็ดีฮะยินดีครับยินดีฮะ
ทีนี้คุณก็ถ่ายไปผมก็มีอำนาจถ่ายเหมือนกัน
ค่ะ อ่าถ้าพี่ถ่ายน้องฟ้องละเมิดนะ
อ๋อเรื่องอะไรแล้วน้องฟ้องนะ
ละเมิดอะไรครับ
ละเมิดสิทธิ์น้องไงมาถ่ายไม่ได้
เอ้าแล้วแล้ว
เอาถ่ายเหมือน
อนุญาต
คุณจะฟ้องอะไรครับ
กันถ่ายถ่ายเหมือนกันถ่ายเหมือนกันถ่ายเหมือนกัน
พี่พี่อย่ามาถ่ายรูปน้องนะคะ
เอาถ่ายไปแล้วถ่ายถ่ายเหมือนกันถ่ายเหมือนกัน
ผมละเมิดคุณตรงไหนครับ ฮะ
ทำไมพี่ไม่พูดดีๆล่ะคะ
เอาผมพูดยังไงไม่ดีครับผมก็ถามว่าผม
น้องไม่อนุญาตให้ถ่ายไง
ผมละเมิดอะไรคุณครับ
ก็ไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปไงคะ
ฮะ ก็ผมก็ไม่อนุญาตคุณเหมือนกัน
พี่ไม่อนุญาตน้องก็มีสิทธิ์ถ่าย
เอาผมก็มีสิทธิ์ถ่าย
ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ
และกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับเดียวกันครับ
ประชาชนมีสิทธิ์คือคุ้มครองสิทธิประชาชน
คุ้มครองสิทธิเจ้าหน้าที่ด้วยครับมีกฎหมายเหมือนกันครับ
ใช่ค่ะทุกคนต้องเคารพกฎหมาย
ใช่ครับ
แต่น้องยังไม่ได้ทำผิดห้ามถ่าย
เออ
เดี๋ยวถ้าคุณสงสัยอะไร
คุณไม่ได้ทำผิดก็ไม่ไม่ไม่ต้องถ่ายดิ
สอบถามได้นะครับหนึ่งหัวหน้าจุดตรวจเรามีนะครับหนึ่งสองพนักงานสอบสวนเรามา
ก็ไม่ได้สงสัยค่ะคือลงมาดูลงมาดูว่าทำไมถึงมี นั่งโต๊ะเปรียบเทียบปรับคะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสอบถามผู้บังคับบัญชาผมเลยนะครับอำนาจหน้าที่ผมมีแค่นี้นะครับเนาะ
ค่ะเพราะว่าคำสั่งสตชเนาะ
น้องไปเอาคำสั่งมาครับเดี๋ยวคุยกับจุดตรวจนะครับคุยกับจุดตรวจเด้อ
แล้วพี่ด่านพี่น่ะ ป้ายมันอยู่ตรงไหนคะ
เดี๋ยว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 น้องน้องมานี่มานี่ มาคุยกับพนักงานสอบสวนมาคุยกับหัวหน้าจุดตรวจครับมามา ครับประชาชนสงสัยครับเดี๋ยวสอบถามเลยครับนี่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พนักงานสอบสวนครับ
ท่านผู้กองนะคะ
น้องน้องเปิดกล้องอยู่นะครับตอนนี้เปิดเปิดเปิดกล้อง
ท่านผู้กองประการ
ถ้าถ้าสงสัยอะไรยังไง
อยู่ครับ
พวกผมเนี่ยไม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะให้ข่าว
ทำหนังสือครับ
ถ้าคุณสงสัย คุณติดต่อไปที่สถานีตำรวจ ขอขอ
ค่ะ
ขอทราบเหตุผลหรือว่าจะสอบถามอะไรก็สอบถามกับผู้บังคับบัญชาเลยนะครับ
ค่ะพอดีน้องเห็นมีตั้งโต๊ะเปรียบเทียบปรับนะคะก็เลยสงสัย
อืมโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้
ก็ลงมาชื่นชมด้วย
ไปติดต่อ
เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่
จะ สอบถามอะไรติดต่อที่สภ.เมืองนะครับ กับผู้กำกับนะครับ
ค่ะ ค่ะอ่า
โอเคเนาะ
เอาตะกี้เขาบอกให้น้องมาสอบถามท่านผู้ควบคุมด่าน
อ่าอ่าโอเคไม่เป็นไรผม ผมอธิบายอย่างนี้
คือทำไมป้ายมันไปอยู่ตรงกลางแยกล่ะคะ
ผมลงยังไงนะ ไม่มีครับ ผมติดไปแล้ว
แล้วก็ทำไมป้ายมันอยู่ตรงกลางแยกแล้วทำไมต้องดักจับทุกมุมสี่แยกล่ะคะ น้องก็สงสัยนะคะขอขอความรู้ด้วย
ผมอธิบายไปแล้วเมื่อกี้บอกว่าถ้าอยากจะถามอะไรให้ไปถามกับผู้บังคับบัญชาผม ผมไม่มีอำนาจตอบ
คือ ให้ถามกับใครคะ
ผู้กำกับครับ
อ๋อ
นะ
นั้นจะไปสอบถามนะคะ
ครับครับเชิญครับเชิญ
จะไปถามท่านผู้กำกับ
เชิญที่โรงพักเลยครับ ครับครับ
ค่ะ
เนาะ
อ่า โอเคค่ะ คือคือขอแสดงความคิดเห็นของประชาชนได้ไหมคะ
ติดต่อที่โรงพักเลยครับติดต่อที่โรงพัก
รับฟังรับฟังหน่อยได้ไหมคะ
ติดต่อที่โรงพักเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวขยับไปทางนู้นก่อนนะครับ
โอเคค่ะโอเคค่ะน้องไม่รบกวนค่ะ
ขยับไปทางนู้นก่อนนะครับ
อ่า ตรงนี้นะคะขอขออธิบายขอบรรยาย ในในเหตุการณ์ของของการตั้งด่านนะคะ คือมันจะเป็นสี่แยกเนวาดา แล้วทีเนี้ยป้ายจุดตรวจมันจะอยู่ตรงกลางสี่แยกเลยนะคะตรงโน้น ตรงโน้นนะคะ ตรงกลางสี่แยก แล้วก็ ตรงนี้ค่ะ ถ้าตามกฎหมายจราจร กฎหมายจราจรพรบจราจรทางบกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะคะตามมาตราห้าสิบห้าห้ามไม่มิให้ผู้ใด หยุดรถ หรือจอดรถ ตรงสี่แยกซึ่งมันเป็นจุดสุ่มเสี่ยงนะคะมันอาจก่อให้เกิดอันตรายได้ แล้วก็แบบนี้เจ้าหน้าที่เรียกจับ ผู้ที่ ทำผิดกฎหมายจราจรหรือเปล่า อืม ที่จริงมันเป็น มันเป็นข้อหาที่อนุโลมได้นะคะ อาจจะตักเตือน แล้วก็ อาจจะตักเตือนได้นะคะ แล้วก็ทีนี้ สตช.มีคำสั่ง ไม่ให้เจ้าหน้าที่นั่งปรับเงิน ที่ข้างตรงที่จุดตรวจนะคะ อ่า แต่ก็อยากให้ประชาชนเราน่ะ ทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายนะคะถ้าคุณขี่รถจักรยานยนต์คุณก็ควรจะพร้อมมีสวมหมวกนิรภัย ก็ต้องมีใบขับขี่ พี่มาแอบถ่ายน้องทำไม
ไม่ได้แอบครับพี่เรียกถ่ายครับ
พี่ชื่ออะไรคะขอทราบชื่อที่มาถ่ายรูปนี่
น้องชื่ออะไรครับน้องชื่ออะไร
ชื่อสุนิสาค่ะ
เดี๋ยวคุยกับร้อยเวรแล้วกันนะครับ
น้องบอกได้
รถไปเสร็จแล้ว
พี่คนนี้มามาถ่ายรูปคนนี้ขอโทษนะคะผู้ผู้กองคะ นายดาบคนนั้นเขาชื่ออะไรคะ ทำไมพี่บอกไม่ได้ล่ะคะเขาเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาพี่ เขามาดักมาถ่ายรูปโดยที่ไม่ได้
ผมจะไม่คุยกับมนุษย์กล้อง
อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร พี่พูดแบบนี้ก็ได้ อ่าหมายเลขหมวกหกสองหนึ่งสามนะคะ หกสองหนึ่งสาม ตะกี้ก็เจอที่ห้วยคุ้มก็มีด่านนะคะ แต่ตรงนั้นท่านสุภาพกับประชาชนมากค่ะ ท่านผู้กองสมบัติเกตไทยสงฆ์ขอชื่นชมท่านนะคะท่านเป็นมิตรกับประชาชน ท่านรับฟังแล้วก็ พูดจาดีเคยเจอท่าน ท่านเป็นที่ ประทับใจนะคะก็ขอชื่นชมท่านไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้นะคะเจ้าเขาจะขอดูดูรถ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูนะคะ ไหน อ่าไม่ดูแล้ว เดี๋ยวรบกวน นี่นะคะใครชมอยู่แคปหน้าจอให้ด้วยค่ะเห็นไหมคะยืนดักเรียกจากตรงแยกไฟแดงเลยนะคะ ทำไมไม่กลัวเกิดอุบัติเหตุกับประชาชนเราบ้างล่ะคะ ซึ่งน้องเขาเลี้ยวมาจากทางโน้นมันเป็นสี่แยกตรงกลางสี่แยกเรียกให้น้องเข้ามาจอดแบบนี้ มันอาจก่อให้เกิดอันตรายได้นะคะ ก็อยากให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ เห็นใจประชาชนบ้างค่ะ นี่นะคะนายดาบคนนี้ เขาวนเวียนมาที่รถค่ะ หกสองสี่นะคะหมายเลขหมวก เขาพูดจา เสียงดังมาก ขอโทษนะคะ น้องคะพี่รบกวนแป๊บนึงน้องตะกี้น้องได้จ่ายค่าปรับไหมคะ
ไม่ครับผมว่าจะ
ได้รับใบสั่งเนาะ
ครับผมว่าจะเข้าไปจ่ายโรงพักเอา
โอเคค่ะโดนข้อหาอะไรคะ
ล้อเกินครับ
อ๋อค่ะค่ะ เป็นนักศึกษานะคะ อ่า โอ้ ท่านที่เข้ามา ชมก็ขออนุญาตนะคะไม่ ไม่ได้ อ่า ไม่ได้ดูเม้นต์นะคะ คือ อ๋อมีเพื่อน นี่ค่ะเรียกตรงกลางสี่แยกเลยนะคะ ก็ อันนี้เราจะไม่เข้าไปรบกวนการปฏิบัติหน้าที่นะคะ จะขอดูอยู่ที่ห่างๆค่ะ ทุกอย่างถ้ามีข้อสงสัยท่านให้ไปถามที่ ผู้บังคับบัญชานะคะ ตอนนี้ไม่ปรับแล้วค่ะ คือเราไม่ได้ต่อต้านหรืออะไรกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ คือประชาชนทำผิดกฎหมายก็รับโทษตามกฎหมายทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนกันถ้าปฏิบัติต่อประชาชนก็อยากให้ถูกต้องและเป็นธรรมอะค่ะ แบบนี้มันฝ่าฝืนกฎหมายไหมคะ ยังไงก็ฝากท่าน ผู้รู้กฎหมาย ช่วยพิจารณานะคะ ตามพรบจราจรทางบกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองค่ะมาตราห้าสิบห้ามาตราห้าสิบเจ็ดนะคะ ดูว่า ฝากฝ่ายกฎหมายของเรานะคะช่วยพิจารณาด้วยค่ะ เล่มเหลืองเหรอคะ เหมือนจะไม่เห็นค่ะ ไม่เห็นมี อืม ตอนนี้เขาไม่ปรับแล้วค่ะ
ครับครับ ถ่ายไว้ถ่ายไว้
หกสองสี่ คือมันสุ่มเสี่ยง มันเป็น มันเป็นพื้นที่ อ่า มันสุ่มเสี่ยงกับ กับการที่จะก่อให้เกิดอันตรายได้นะคะ เพราะมันเป็นสี่แยก แล้วก็มันอาจจะเกิดอันตรายกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะคะ ถ้าท่านไปยืนอยู่กลางสี่แยก แล้วก็โบกรถเวลาเขาสัญจร ไปมาแล้วก็เรียกดักรถเขาแบบนี้ ก็อยากให้เกิดความปลอดภัยกันทั้งสองฝ่ายนะคะ เห็นไหมคะ เรียกตรงกลางสี่แยกเลย อันนี้ปรับเงินด้วยนะคะ สมุดเปรียบเทียบปรับเล่มสีเหลืองไม่มีนะคะ
เดี๋ยวไปเจ็ดไปเด้อลูกสาวเออ
น้องคะ พี่ขอดูใบเสร็จได้ไหมคะ
น้องน้องระวังนะออกโซเชียลส่งผลต่องานน้องนะพี่แนะนำนิดนึง
อ่ะไม่ออกค่ะน้องจะไม่ออกค่ะ
ผมขอย้ายมาถ่ายครับ
เออเออน้อง
ส่วนบุคคลน้องจะถ่ายครับ
ออกโซเชียลแล้วน้องมีผลต่อการทำงานนะ
จะไปเปิดเผยครับ เออ เอาชื่อน้องไปเปิดเผยกันแล้วแต่น้องกันสมัครใจเนาะเขาจะรู้ว่าใครมาเนาะอ่ามันจะรู้ข้อมูลของน้องอ่ะ
ไม่เปิดเผยหรอกค่ะ อ่า เป็นงั้นไป
มีผลต่อการทำงานน้องนะ
โอเคค่ะ เราจะไม่เข้าไปรบกวนตรงนั้นนะคะ คนนี้นะคะ หกสองสี่ เขาเรียกทะเบียน จากจังหวัดหรือเปล่าครับ ไม่ค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ อืม ท่านก็ยังนั่งปรับอยู่นะคะ มีแต่น้องนักเรียนนะคะ บางที ผู้ปกครองก็เดือดร้อนเหมือนกันนะคะ เวลาลูกหลานเขามาเรียนหนังสือ เขาจะมีเงินมาในจำนวนที่จำกัดนะคะ ก็เคยมีผู้ปกครองเคยคุยให้ฟังหลายคนค่ะ คือเวลาโดนจ่ายค่าปรับแล้วนี่ น้องแทบจะไม่มีตังค์กินข้าวเลย แล้วก็เดือดร้อนถึงผู้ปกครอง ซึ่งของเรามันเป็น ชาวบ้าน หาเงินให้ลูกเรียน ชาวไร่ชาวนานะคะ คือบางคน เงินไป เงินไม่มีก็กู้ยืมเพื่อให้ลูกได้เล่าเรียนศึกษานะคะ ทีนี้เงินที่น้องเข้ามาโรงเรียนเนี่ยมันเป็นเงินที่จำกัด ที่จะต้องใช้ ในบางครั้งน้องเขาไม่มี อ่า ถ้าจ่ายค่าปรับแล้วเนี่ย นี่ค่ะ น้องคนนี้น่าจะอยู่ประมาณชั้นมัธยมนะคะ ไม่น่าจะปรับเงินน้อง น่าจะแค่ตักเตือนก็ได้นะคะ ถ้าท่านเจ้าหน้าที่จะเมตตานะคะ เพราะว่ามันเป็นข้อหาที่ อ่า อนุโลมได้ ตักเตือนได้ ก็ ในฐานะประชาชนนะคะ ก็อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมี น้ำใจกับประชาชนในบางกรณีซึ่งเขาลูกหลานมาเล่าเรียนหนังสืออย่างนี้นะคะ ก็ ตักเตือนเขาบ้างก็ได้นะคะ
นามสกุล
นี่ค่ะ
อันนี้ไปถามมาดูดิ
อันนี้ไม่มีสมุดเปรียบเทียบปรับนะคะ
เป็นอะไรกัน
ไม่ได้ลงเล่มเหลืองนะคะ
ทำไมมันผิดหลายข้อหาจังเลยลูก สุภาพไม่มี อายุเท่าไหร่ลูก ทำไมไม่ทำให้ขับขี่ เอาไว้ทำไมหรอไว้ให้ใครดู
พี่คะ ขอแสดงความคิดเห็นนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นน้องนักศึกษาตัวเล็กๆแบบนี้อนุโลมเขาบ้างได้ไหมคะ
เขาขับรถนะเขาผิดกฎหมายเขาไม่มีใบขับขี่
ผิดก็ตักเตือนน้องก่อนได้ไหมคะ
หนูจะไปทำยังไงล่ะ
ก็ไปแก้กฎหมายใหม่ครับ
ไม่แก้หรอกค่ะ กฎหมายมันเป็นสิ่งที่ประชาชนทุกคนต้องเคารพค่ะ แต่ข้อหานี้มันเป็นข้อหาที่อนุโลมได้ไงคะ
จะอารมณ์ยังไงขับรถไม่มีใบอนุญาตขับรถ
เขาบอกว่าพรบจราจรทางบกมาตราพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด
รอไปเตียนนะลูกรอไปเตียน
สามารถตักเตือนได้ค่ะ
เขาผิดข้อหาไม่แสดงมารยาท
นั่นแหละค่ะพี่มันตักเตือนได้นะคะในกฎหมาย
ใบใบอนุญาตนี่ข้อหาพรบรถยนต์นะครับ ไม่ใช่จราจรนะครับ ศึกษามาดีๆนะครับ
วงอะไรหนู
ก็มันก็เกี่ยวกันค่ะ
เป็นอาญาแล้ววงถึงวงถึง
รถยนต์ก็คือใช้ในถนนก็เป็นจราจรไงคะ
โอ้ไปใหญ่แล้วเอาเอา
ศึกษามาดีๆนะครับ ศึกษามาดีๆนะครับ
ค่ะพี่พี่ศึกษาดีก็แนะนำได้นะคะ จะได้รู้
ไปกลับบ้านได้แล้ว ถ้าสงสัยก็ไปถามผู้กำกับลูกที่ไหน
ค่ะค่ะ แล้วแล้วจะทำตามนั้นค่ะ
เก็บไปเก็บไปเด้อทีหลังเด้อ
ตอนนี้เหมือนจะเก็บด่านแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องดูที่รถด้วยนะ ตอนนี้ท่านเจ้าหน้าที่ก็จะเก็บด่านเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ด่านก็สงสัยอยู่ค่ะว่าว่าด่านเนี้ยมันตั้ง ระหว่างห้วยคุ้มมาถึงแยกเนวาดานี่ มันใช้ระระยะทางน่าจะไม่เกินสิบกิโล ตั้งได้หรือเปล่าคะ มันเป็นด่านที่ถี่เกินไป อย่างนี้ประชาชนน่าจะได้รับความเดือดร้อนกันนะคะ ไม่น่าก็น่าจะได้รับความเดือดร้อน ค่ะ ตอนนี้เก็บด่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ขอยุติ การถ่ายทอดสดนะคะ ถ้าท่านที่เข้ามาชมก็ฝากคอมเมนต์ด้วยความสุภาพเรียบร้อยนะคะ อืม หยุดการถ่ายทอดสดค่ะ